เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอออสีเพื่อนชาวกินเมทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับรวมเซต Legendary ยุคเก่าในตัวของด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดกัน ก็เป็นรวมเซต อี พี สุดท้ายแล้วในการเล่นในด่านนี้นะผมโอเค ก็สำหรับตัวของเซตในตัว Legendary เก่าเนี่ย ผมก็จะนับตั้งแต่พวกตัวที่หลังน้องไทม์ไปต้นมานะ ก็คือตัวที่มาหลังน้องไทม์ทั้งหมดผมจะจัดอยู่ในหมวดนี้ให้หมดเลย แต่จริงๆมันก็มีพวกมังกรบางตัวที่มาก่อนน้องไทม์เนาะแต่ว่าอันนั้นก็คืออยู่ในหมวดคลิปมังกรไปแล้วไง ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็จะจัดหมวดเป็นแบบนี้ละกัน ก็คือเป็นตัวยุคเก่ายุคใหม่แล้วก็ห้ามังกรนะผมก็จนกว่าโนวาจะมีห้าตัวก็ตอนนี้เอาโนวาไปอยู่ในหมวดยุคใหม่ไปก่อนก็แล้วกันนะโอเคก็ไม่แน่เดี๋ยวเรื่องจัดหมวดหมู่เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีจัดใหม่อีกรอบนึงเพื่อให้มันแบบอ่าสมดุลมากขึ้นในการจัดรอบหน้าก็ได้ อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผมตอนนี้ก็เลยจะจัดแบบนี้ไปก่อนเพื่อให้มันสมดุลที่สุดละกันเนาะโอเค ก็ขอเปิดประเดิมด้วยตัวของนักธนูนะผมนักธนูเนี่ยในบรรดาตัวยุคเก่าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะดีที่สุดละเพราะในคลิปนี้เนี่ยจะมีพวกตัว Legendary แบบ basic basic ยุคเก่าๆทั้งหมด หก ตัวนะผมก็จะมีนักธนูมีแสงจันทร์นางฟ้าทะเล ต้นไม้ภูตอัคคีแล้วก็ปิดด้วยตัวของแม่มดนะผมก็หกตัวนี้นะถือว่าเป็นตัว Legend Basic ของเกมเลยก็ว่าได้นะผมก็ในสามในสี่ไม่ใช่สามในสี่สิสี่ในหกเริ่มเบอร์เบอร์มึนๆละนี่ขนาดเพิ่งเริ่มคลิปแรกนะเนี่ยก็สี่ในหกเนี่ยก็เป็นตัวที่มาตั้งแต่ภาคลายคุกกี้รันแล้วนะผมก็คือมีนักธนูถูกไหมนางฟ้าทะเลอ่ะก็มาตั้งแต่ภาคลายคุกกี้รันไอแสงจันทร์แสงจันทร์นี่ก็ basic เหมือนกันไอตัวผู้อัคคีผู้อัคคีนี่ Legendary ยุคแรกเลยอ่ะตัวแรกสุดของเกมเลยต้องพูดว่าตัวแรกสุดก็ได้แหละมั้งเพราะว่ามันตอนนั้น Legend ยุคแรกสุดของเกมลายคุกกี้รันมันมาทั้งหมดสองตัวก็คือเป็นสาวเจ้าป่าแล้วก็เป็นผู้อัคคีนะก่อนที่พอมาเป็น CookieRunOvenBreak เนี่ยสาวเจ้าป่าจะโดนลดขั้นเหลือเป็นแค่ epic นะ <laughs> เออก็เผื่อใครแบบไม่รู้นะฮะสาวเจ้าป่านี่เคยเป็นคุกกี้ระดับ Legendary เลยนะแต่ว่าเป็น Legendary ในภาคตัวของกาเกาคุกกี้รันกับตัวของลายคุกกี้รันนะฮะส่วนในภาค Oven Break น้องก็โดนลดขั้นไป epic อย่างที่บอกไปก็เข้าใจได้แหละเพราะว่า Legend ตัวอื่นมันเป็นแบบสม Legend อะเออตอนนั้นเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเขาก็คงแบบเออเน้นดีไซน์มาก่อนอะไรเงี้ยแต่พอมานั่งดูรอแล้วเออสาวเจ้าป่าก็เข้าใจได้ว่าทำไมลดขั้นเป็นแค่ Legend นะเพราะว่าตัว Legend ตัวอื่นมันเป็นแบบระดับ Cosmic Being อะไรเงี้ย <laughs> เออมันเป็นตัวตนระดับจักรวาลเป็นตัวตนระดับเทพอะไรเงี้ยสาวเจ้าป่าเป็นแค่คนป่าเป็นแค่เด็กหลงป่าเออจะให้มาเป็น Legend เหมือนกันก็อาจจะดูแปลกๆอะไรอย่างงี้เนาะเออก็เข้าใจได้อยู่นะฮะก็เลยทำให้ปัจจุบันอย่างที่บอกสาวเจ้าป่าก็โดนลดขั้นไปนะก็น่าสงสารไปนะฮะดังนั้นพวกตัว Legend เนี่ยก็จะเลยจะเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะโอเคก็สำหรับเซตของนักธนูเนี่ย ที่มันดีกว่าชาวบ้านนิดนึงด้วยก็เพราะว่ามันสามารถเอาสตีเวียมาผัดสองได้นะผมก็เลยทำให้แต้มอาจจะดูดีกว่าเพื่อนนะ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะผมซึ่งนักธนูเนี่ยเป็นตัวที่สัตว์เลี้ยงของมันคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างอึดนะคือสัตว์เลี้ยงคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยความสามารถมันค่อนข้างที่จะให้ slow den ค่อนข้างเยอะนะอารมณ์มันจะคล้ายๆกับไอสัตว์เลี้ยงโล่ของสับปะรดเลยอารมณ์ก็ใกล้ๆกัน slow den ก็ใกล้ๆกันนะแต่ว่าของคอปเตอร์ไม้ไผ่นี่รู้สึกว่าจะ cooldown น้อยกว่าปะหรือนานกว่าวะแต่ว่ามันให้ slow den เยอะกว่านะเออแต่ว่าการแสดงความสามารถเหมือนจะใช้เวลาแป๊บเดียวจบอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งพอเอามาเทียบเทียบกันดูจริงๆก็ถือว่าความอึดก็ใกล้ๆเคียงกันนะอืมระหว่างโล่กับไอคอปเตอร์ไม้ไผ่เนาะไอเผื่อใครงงคอปเตอร์ไม้ไผ่คืออะไรคือไอสัตว์เลี้ยงนักธนูผมชอบเรียกคอปเตอร์ไม้ไผ่นะฮะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเหมือนกังหันไงเออมันเป็นกังหันใบไม้นะชื่อจริงมันแต่ว่าผมติดปากเรียกคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปแล้วอ่ะอันนี้ละไม่ได้ฐานที่เข้าใจก็แล้วกันนะฮะโอเคก็ในจังหวะผัดแรกเนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมอาจจะไม่ได้ยื้อเลยนะเพราะว่าอ่าเพื่อให้ตัวของโควต้าการลดเลือดของคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยสามารถที่จะมาลงกับผัดสองได้เต็มที่นะไม่เช่นนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่ผัดสองอาจจะ skill ไม่ทันถ้าเราแบบยื้อผัดแรกเยอะเกินไปเพราะว่าตอนก่อนที่ผัดแรกจะตุยอ่ะสัตว์เลี้ยงมันจะทำงานพอดีไงถ้าเรายื้อผัดแรกเยอะไปสัตว์เลี้ยงมันจะแสดงโควต้ากับผัดแรกเยอะไปเนาะอ่ะโอเคก็ปิดท้ายไปที่แปดร้อยยี่สิบสองล้านเนาะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกอันนี้น่าจะดีสุดในบรรดา legend ตัวยุคเก่าละโอเค โอเคมาสู่เซตที่สองกันต่อเนาะก็จะเป็นตัวของแสงจันทร์นั่นเองสำหรับแสงจันทร์เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซตสายเครื่องยนต์บวกกับแผนที่เพื่อให้ตัวของแสงจันทร์เนี่ยสามารถไปเก็บตัวของขวดเลือดขวดที่สี่ถึงได้เนาะสมบัติชิ้นเนี่ยผมเลยใช้เป็นตัวของสมบัติทำแต้มสาย speed อย่างตัวของแคดดี้ดาวตกจรัสแสงนะก็ได้ทั้งเรื่องเยลลี่ได้ทำแต้มด้วยแล้วเราก็พุ่งค่อนข้างบ่อยเนาะ ก็ด้วยความที่ด่านนี้เนี่ยระยะทางขวดเลือดค่อนข้างจะไกลนะก็เลยใช้เป็นตัวของแผนที่มาช่วยดึงระยะเพิ่มนั่นเองนะผมเพื่อให้แสงจันทร์ไปเก็บขวดเลือดถึงได้เนาะส่วนผัดสองเนี่ยก็เล่นเป็นบูพายนะผมก็เซตคล้ายๆกับที่เล่นในด่านไอตัวป่าศักดิ์สิทธิ์รอบก่อนแหละแต่ว่าเราต้องใช้เป็นสมบัติตัวช่วยเพิ่มไงเพื่อให้ตัวของแสงจันทร์ดึงระยะไปได้นะผมคือจริงๆถ้าแสงจันทร์ด่านนี้ไม่ต้องใส่สมบัติดึงระยะเพิ่มเนี่ยผมว่าแต้มมันอาจจะดีกว่านี้นะแต่ว่านั่นแหละมันต้องใช้ตัวช่วยเพิ่มเพื่อให้ไปถึงได้ค่อนข้างชัวร์นะผมคือถ้าไม่ใช้เนี่ยผมว่าน่าจะตายก่อนนะเพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่ระยะทางขวดเลือดค่อนข้างไกลมากเนาะก็แสงจันทร์ถือว่าเป็นตัวที่มันต้องใช้ขวดเลือดใหญ่ถึงสี่ขวดนะมันถึงจะใช้ skill activate skill ท้ายได้แบบเป๊ะๆพอดีนะก็เลยจะทำให้ตัวมันเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงใน meta ปัจจุบันแล้วก็บวกกับแต้มมันก็ไม่ได้สูงหรือหวือหวาและถ้าเทียบกับตัวในปัจจุบันเนาะ ก็แสงจันทร์เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆเป็นตัวที่ buff มาน่าจะล่าสุดในบรรดาพวกตัวเก่าเก็บของตระกูล Legendary ละแต่ว่าด้วยความที่อ่ามันถึงจะบอกว่า buff มาล่าสุดแต่ก็ buff มาตั้งแต่ตอนไซริทัลโนวาเข้าเนาะซึ่งมันก็ผ่านมาปีกว่าๆละดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่น้องก็จะใช้งานไม่ค่อยได้แล้วนั่นเองเนาะก็จริงๆแสงจันทร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแอบโผล่มาบ้างนิดหน่อยๆในตัวของการเล่น Breakout ในตัวของด่านอ่าเบรกเมืองแห่งผู้วิเศษเนาะก็มาในฐานะตัวล็อกประจำซีซั่นถึงสองครั้งเลยเนาะ ซึ่งก็สร้างความปวดหัวอรหันต์ให้กับผู้เล่น Breakout พอสมควรนะ <laughs> เออเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมัดมือชกอะถ้า อ่าบังคับเป็นผลัดสุดท้ายอ่ะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยผู้เล่นพอสมควรนะตอนนั้นก็บ่นไปเยอะเหมือนกันนะเออเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าน่าอนาคตก็คงจะไม่มีแล้วแหละถ้ามีอีกก็น่าเกลียดเกินไปนะคือมันเหนื่อยผู้เล่นอ่ะในการที่จะบังคับตัว Legendary มาเป็นตัวแบบตัวล็อกประจำซีซั่นถึงแม้ว่าแสงจันทร์มันจะเก่ามากแล้วก็ตามอ่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะปั้นแสงจันทร์ไงเออดังนั้นผมคิดว่าการที่ล็อกตัวซีซั่นเป็นตัว Legend ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากแค่ล็อกตัวก็ว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> ล็อกเป็นตัว Legend อีกก็เลยหนักเลยนะอ่ะแต่ก็นั่นแหละเนาะแสงจันทร์เหมือนเขาก็พยายามเข็นมาตลอดเนาะคือแสงจันทร์ก็เป็นตัวที่เอาจริงๆมันก็ buff บ่อยนะในช่วง meta ก่อนหน้านี้มัน buff ถี่เหมือนกันนะคือต่อให้ไม่ใช่ patch ที่มัน buff ของมันเองอะ ก็รวมยังไม่รวมไอตัวแบบพวกปรับสมดุลด้วยอะนับแค่ patch มันเองอย่างเดียวก็ buff บ่อยแล้วนะทั้งคุกกี้ buff ตัวมันเอง pure ๆเอย buff สัตว์เลี้ยงเอย buff candy เอยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ buff บ่อยเนาะก็เลยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะกึ่งๆลูกรัก dev เหมือนกันนะเออมาบ่อยเหมือนกันใน meta เนาะแต่ก็นั่นแหละเนาะถือว่าช่วงนี้ก็เงียบๆไปเนาะพวกตัวเก่าๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ buff เท่าไหร่สงสัยมี buff อีกทีก็คงแบบตอน legend ตัวอื่นแบบเก่าๆเหมือนกันที่ได้ buff อีกรอบนึงมั้งเออแต่ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ buff legend เก่าๆแล้วนะแบบมี legend ใหม่มาทีก็ไม่ค่อยได้ buff แล้วเนาะแต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าสตีเวียล่าสุดก็จะ buff ตัวของน้องดรีมละสงสัยที่เขาไม่ได้ buff ตัว legend เก่าในรอบนี้ด้วยเพราะว่ามันมี buff น้องดรีมด้วยหรอมั้งเออก็เลยไม่ได้ buff พวกตัวเก่าๆมาด้วยจริงๆน่าจะเป็น opportunity ที่ดีในการ buff ต้นไม้นะเพราะว่าสตีเวียนี่ธีมค่อนข้างใกล้เคียงกับต้นไม้เลยแต่ว่าโอเคก็เข้าใจได้นะถ้าเขา buff ต้นไม้มาอีกมันจะกลายเป็นว่าอาจจะซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะเออก็ ถือว่าดีแล้วแหละที่ไม่ buff พวกตัว Legendary มาบ่อยๆนะไม่งั้นนี่โอ้โห meta กระดาน scoreboard ก็คงมีแต่ Legendary พอดีนะอย่างช่วงที่แบบ ที่ผมบอกไปเมื่อประมาณแบบปีก่อนอะไรเงี้ยช่วงประมาณเกือบปีกว่าๆก่อนอ่ะมันค่อนข้างที่แบบโอ้โห legend นี่แทบจะครองสกอร์เลยแทบไม่เห็นหน้าตัว epic เลย <laughs> คือมัน buff legend บ่อยอย่างที่บอกนะมันก็เลยทำให้ตารางอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเห็นหน้าแต่ตัว legend นะช่วงนั้นก็ดีแล้วแหละที่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีละเออก็นานๆ buff ทีก็โอเคแต่ว่าจะ buff เรื่อยๆถี่ๆมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ legend ก็มาเรื่อยๆไงอืมถ้าจะ buff ตลอดตอนที่ legend ตัวใหม่มาก็คือมันจะไม่มีที่ยืนให้ตัว epic เอาไงอืมอ่ะโอเคก็บ่นแต่เรื่องอื่นไปเลย <laughs> เราไม่ได้ดู gameplay เลยเนาะเออแต่อย่างที่บอกว่าเซตก็อารมณ์คล้ายๆกับที่เล่นรอบก่อนเนาะบูพายก็ยื้อๆเพื่อให้ใช้ skill ทายได้นะอ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยสี่ล้านเนาะอย่างที่บอกว่าแต้มก็สู้นักธนูไม่ได้นะแต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับตัวยุคเก่าเนาะเพราะเหลือหลังจากเนี้ยจะไม่ถึงแปดร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคมาสู่ตัวที่สามกันเนาะก็จะเป็นน้องนางฟ้าทะเลนั่นเองแฟนของน้องแสงจันทร์นะฮะ <laughs> เออใช้คำว่าแฟนได้ปะเพราะว่าน้องสองตัวนี้เขาแบบมี moment จิ้นๆกันอยู่เนาะน่ารักดีนะคู่นี้คู่แสงจันทร์นางฟ้าทะเลนะเป็นคู่ ยูริประจำเกมนี้แบบเป็นคู่ในตำนานก็ว่าได้นะ จิ้นกันมาตั้งแต่ภาคไลน์ละ โอเค ก็สำหรับตัวของน้องนางฟ้าทะเลเนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ก็ buff มาในช่วงที่มีการ buff ตัวของ legend เก่าๆ หรือ legend ใหม่ๆมาเนาะซึ่งตอนนั้น legend ใหม่ที่มาเนี่ยก็คือเป็นตัวของน้องเจ้าแห่งทะเลลึก เขาก็ buff ตัวของน้องนางฟ้าทะเลมาด้วยนะใน patch นั้น ก็ buff มาตอนช่วงประมาณต้นเดือนมั้ง เพราะว่าไอตัว legend เจ้าทะเลมันมาช่วงกลางเดือนถูกไหมล่ะซึ่งตัวของน้องนางฟ้าทะเลเนี่ยเป็นตัวที่ buff มาตอนนั้นก็ถือว่าก็ไม่ได้ buff มาโหดอะไรมากนะความโหดก็ถือว่าพอๆกับตัว epic ใน meta ตอนนั้นนะ ซึ่งทำให้หลังๆเนี่ยตอนที่เขา buff พวกตัว legend ตัวอื่นมาด้วยเนี่ยเขาก็ buff ให้ legend ตัวนั้นอะที่ buff ตามมาแบบใน patch นั้นอะก็ดูมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นนะซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีก็คือ legend ตัวนั้นมันก็จะอยู่ได้ยาวไง แต่ข้อเสียก็คือแบบใครไม่ได้ปั้น legend ตัวนั้นไว้ก็เหมือนงานคูณสองอะเพราะว่าเท่ากับว่า patch หนึ่งจะมี legend สองตัวไง แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีละก็ถือว่าโอเคไปนะผมจะมา buff legend ตลอดบ่อยๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะเหนื่อยผู้เล่นเกินไปนะ ถ้าแบบมีแต่ legend อยู่ในหน้าตาราง scoreboard อะไรเงี้ย ก็ทำให้นางฟ้าทะเลก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอนนั้น buff มาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เนอะคือมันเป็นตัวที่ใช้ยากนะ ด้วยความที่ตัวมันเป็นจังหวะสี่ไม่ใช่สี่ขวด จังหวะสามขวดนะแต่ว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ดึงระยะไปได้ค่อนข้างไกลมาก ดังนั้นด่านใน meta ส่วนใหญ่เนี่ยน้องจะค่อนข้างวิ่งกินขวดเลือดเกินไปเกือบหมดเลย มีไม่กี่ด่านเท่านั้นที่น้องสามารถเล่นแล้วเป็นจังหวะดีๆได้เนาะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือด่านนี้แหละอ่ะด่านนี้เนี่ยด้วยความที่อย่างที่ผมบอกไปว่าระยะทางขวดเลือดค่อนข้างไกลเนาะมันก็เลยทำให้ตัวของนางฟ้าทะเลเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะ น้องเก็บสามขวดแบบพอดี skill เป๊ะๆได้สบายๆไม่กินขวดเลือดเกินเนาะก็ถือว่าดีนะนานๆทีก็มีด่านที่นางฟ้าทะเลสามารถทำแต้มได้โดยไม่เคอะเขินอะไรเนาะถ้าสมมุติเขา buff นางฟ้าทะเลรอบหน้านี่ผมก็อยากให้เขาปรับจังหวะเป็นสี่ขวดไปเลยนะจบๆไหนๆมันก็ทำระยะทางเวอร์วังอยู่แล้วไงก็ปรับให้มันกินเลือดเยอะๆแล้วก็ใช้ skill ได้อีกทีนึงไปเลย มันจะได้อารมณ์แบบคล้ายๆแสงจันทร์อะเพราะว่าจริงๆนางฟ้าทะเลเนี่ยถ้าเล่นจริงๆผมว่าระยะมันไปได้ไกลกว่าแสงจันทร์อีกนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟื้นเลือดเยอะนะสัตว์เลี้ยงมันเนี่ยหยดคลื่นก็ฟื้นเลือดค่อนข้างเยอะนะคือมันอาจจะไม่ได้อึดเท่าสัตว์เลี้ยง legend ตัวอื่นแต่ว่ามันก็ถือว่าอึดในมาตรฐานของสัตว์เลี้ยง legendary อ่ะก็ให้เลือดได้ถี่ในระดับหนึ่งเนาะส่วนตัวนางฟ้าทะเลเองเนี่ยมันก็ฟื้นเลือดได้นะอันนี้เผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะคือ candy ของน้องที่มันยิงไอเหมือนเป็นเศษทะเลไอผลึกทะเลผลึกเกลือไปเนี่ยตอนที่มันยิงไปอ่ะมันรีเลือดด้วยนะเออถ้าใครสังเกตมันจะมีเหมือนเป็นเลือดฟ้าๆเด้งขึ้นมาตอนที่ไอตัวไอ stand บอลน้ำของเราอ่ะมันยิงพอดีเด้งเลือดมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงเออถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่ได้มองเห็นนะแต่ว่าเลือดมันจะเด้งเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่อึดนะโดยพื้นฐานของมันเองอ่ะอึดทั้งคุกกี้อึดทั้งสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ว่านั่นแหละคือตัวสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ได้อึดขนาดนั้นถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยง legend ตัวอื่นนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงหยดคลื่นนี่รู้สึกว่า cooldown จะนานกว่าชาวบ้านนิดนึงแล้วก็ delay ค่อนข้างเยอะเนอะคือด้วยความที่ถึงแม้ว่า cooldown มันน่าจะประมาณยี่สิบกว่าวิอะแต่ว่าอ่าตอนที่มันแสดง skill อะมันกิน delay นานมากเนอะมันก็เลยทำให้อุ้ย โอเค ยังได้ลูกไฟอยู่ ก็คือ delay ของมันอะ ค่อนข้างที่จะนานโนมมันก็เลยทำให้โดยภาพรวมอะมันก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยง legend ที่น่าจะให้เลือดช้าที่สุดอีกตัวหนึ่งแล้วเหมือนกันเขาจะอึดน้อยกว่าชาวบ้านอะเออนี่พูดง่ายๆโนม ก็เลยทำให้ผลัดสองที่เหมาะเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวแบบน้องพายอะไรงี้ที่ใช้เลือดได้ประมาณสามขวดเล็กโนมบวกกับหนึ่งขวดใหญ่นะอืมก็เผื่อหลายคนสงสัยว่าผลัดสองเนี่ยดูจังหวะยังไงโนมก็หลักๆก็คือต้องทดลองเองนั่นแหละว่าตัวไหนใช้เลือดประมาณไหนนะอย่างพวกน้องพายวิปปิ้งครีมอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เลือดประมาณหนึ่งขวดใหญ่กับสามขวดเล็กโนมส่วนถ้าเป็นสตีเวียแก้วมังกรอะไรเงี้ยมันจะใช้ประมาณสองขวดใหญ่แบบเป๊ะๆพอดีนะอันนี้มันก็แล้วแต่ตัวละครด้วยคือบางทีจังหวะคล้ายๆกันแต่ว่าเลือดที่ใช้มันก็จะต่างกันด้วยนั่นเองนะผมอ่าโอเคก็จบปิดท้ายไปที่เจ็ดแปดสี่นะผมก็นั่นแหละเนาะแต้มมันก็เริ่มลดลงแล้วนะผมอันนี้ก็ต้องทำใจนะ โอเคมาสู่ตัวที่สี่กันต่อนะผมก็จะเป็นตัวของผู้อัคคีนั่นเองก็ผู้อัคคีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Legendary ที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วแล้วก็ไม่อยากให้ buff ที่สุดด้วยเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่เอาจริงๆต้องพูดตามตรงเลยว่าในบรรดา Legend ทั้งหมดอ่ะน่าจะเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดแล้วมันมีความยิบย่อยในการเล่นค่อนข้างเยอะเนาะคือหลักๆเลยผู้อัคคีอ่ะอธิบายไว้ก่อนเผื่อหลายคนลืม skill มันไปเนาะขอพูดถึง skill คุกกี้กันก่อนก็ skill คุกกี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเก็บเกจตามระยะไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ในตัวของ candy วิเศษเนี่ยมันก็จะทำการเก็บแล้วได้แต้มแล้วก็ช่วยเพิ่มเกจให้ปริมาณหนึ่งนะซึ่งเกจเนี่ยเมื่อเต็มไอ้ก็คือไอ้หลอดสีส้มใต้ไอ้หลอดใหญ่อะมันเต็มปุ๊บเราสามารถที่จะกด skill ได้นะก็คือไอ้ปุ่ม skill จะสังเกตว่าบนปุ่มสไลด์อะมันจะมีปุ่มเป็นรูปผู้อัคคีอยู่เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการพุ่งไปด้วยความเร็วได้นะแล้วก็ในระหว่างพุ่งเนี่ยก็ผลิตเยลลี่เปลวไฟพร้อมกับทำการ freeze เลือดด้วยนะมันเลยทำให้ผู้อัคคีเนี่ยค่อนข้างที่จะทำระยะไปได้ไกลมากแล้วก็อึดมากเพราะว่ามัน freeze เลือดตัวเองได้นั่นเองเนาะถึงแม้ว่า base เลือดมันจะน้อยแต่ว่าด้วยความที่ freeze เลือดตัวเองได้แถมพุ่งไปได้ไกลอีกนะเออก็เลยเป็นตัวที่ทำระยะทางได้ค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ก็คือตัวหลักของผู้อัคคีนะซึ่งแค่ตัวหลักมันเองเนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะพอแบบเดาความหายนะของตัวมันได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวที่เป็น skill มือแบบ manual นะผมก็เลยจะทำให้ตัวมันเนี่ยต้องค่อนข้างแบบกะจังหวะในการกด skill ให้ดีไม่งั้นเนี่ยแต้มก็จะหายไปค่อนข้างเยอะนะพวกตัว skill manual หลายๆตัวก็เป็นอย่างนี้กันหมดนะครีมโซดาเอยอะไรเอยเปปเปอรอนชิโน่เอยอะไรอย่างงี้เนาะเป็นทุกตัวนะอืม แล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยก็เป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้ตัวมันเนี่ยยิ่งต้องมี trick ในการเล่นขึ้นอีกก็คือสัตว์เลี้ยงพยัคฆ์อัคคีเนาะพยัคฆ์อัคคีเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า cooldown มันยี่สิบสองหรือยี่สิบสามวิเนาะก็คือมันจะพุ่งไปข้างหน้าเราแล้วก็ทำการแปลงร่างเป็นพยัคฆ์อัคคีพร้อมฟื้นเลือดแล้วก็ทำการให้คุกกี้เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วแสงเป็นระยะเวลาหนึ่งเนาะซึ่งมันสามารถ combo กับการพุ่งของคุกกี้ได้ไงเพราะว่าพุ่งคุกกี้อ่ะมันจะสามารถซ้อนไปกับความสามารถลูกไฟได้เนาะซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้ลูกไฟพอดีถูกไหมดังนั้นถ้ามันทำงานไปพร้อมกันเนี่ยมันจะพุ่งไปได้ไกลมากเนาะบวกกับสัตว์เลี้ยงที่ให้เลือดอีกและคุกกี้ที่ freeze เลือดได้อีกก็เลยถือว่าเป็น combo หนึ่งที่วิ่งไปได้ไกลมากเนาะผู้คีเนี่ยเป็นตัวที่เอาจริงๆใน meta ปัจจุบันเนี่ยถ้าโผล่มาในเบรกสุ่มมันก็ยังพอเล่นได้นะเพราะว่าด้วยพื้นฐานของมันเองมันเป็นตัวที่อึดมากอยู่แล้วเนาะดังนั้นถ้าเล่นกับพวก combo ที่เพิ่มแต้มได้เยอะๆอะไรเงี้ยในปัจจุบันเบรกสุ่มก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ ยังค่อนข้างโอเคในการหยิบมาเล่นนะ ถ้าสมมติมันโผล่มาเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยหรือแบบอยากทำ quest ที่มันวิ่งไกลๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นตัวที่น่าจะทำระยะได้ไกลที่สุดในเกมแล้วมั้งณตอนนี้นะ นี่ขนาดนี้เราเล่นแบบห้าไม่ใช่ห้าบ้าบอมาก อ่าสามทำแต้มโนม เอาห้ามาจากไหนสามทำแต้มโนม เรายังสามารถมาเก็บขวดเลือดได้เลยเนี่ยเห็นไหมคือมันทำระยะทางได้ไกลมากจริงๆโนม คือถ้าเป็นเซตอื่นเนี่ย คือขนาดแบบนางฟ้าทะเลฟื้นเลือดตลอดอะไรเงี้ยยังมาไม่ถึงด่านขวดเลือดด่านนี้เลยนะ แต่พวกคีมาถึงได้อะก็คิดเล่นๆแล้วกันว่าตัวมันอึดขนาดไหน แล้วก็วิ่งได้ไกลขนาดไหนเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบเออเป็นตัวที่เล่นสนุกนะ แต่ว่านั่นแหละก็มีข้อแม้ในการเล่นเยอะระดับหนึ่งเนาะอ๋อแล้วก็มันจะมี combo แบบ combo สาย freeze เลือดอยู่เนาะก็คือเป็นอ่าผู้อัคคีบวกกับเยติถูกไหมก็คือกด skill สลับกันเนาะบอกเลยว่าอึดมากเออ combo เป็น combo ที่อึดมาก เอาไว้เล่นสนุกสนุกได้นะ combo นั้นนะแบบใครอยากเล่นแบบวิ่งนานๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น combo ที่น่าจะอึดที่สุดในเกมแล้วแหละ คือเมื่อก่อนมันเคยมีแม่มดเยติอยู่แต่หลังแม่มดมัน nerf เรื่องเลือดมามันก็ถือว่าตอนนี้น่าจะไม่อึดเท่าผู้อัคคีแล้วตอนนี้ผู้อัคคีก็ถือว่าเป็น legend ที่อึดที่สุดในเกมไปนะ แล้วก็เป็นตัวที่อย่างที่บอกบอกไปว่ามันเป็นตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดด้วยเหมือนกัน <laughs> เออเพราะว่ามันต้อง manual ไงมันไม่ auto นะฮะก็นั่นแหละเนาะเป็นข้อเสียของมันเนาะโอเคก็สำหรับผลัดสองเนี่ยก็จะใช้เป็นแมจากวาเนาะด้วยความที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันไม่ได้ให้เลือดได้แบบเวอร์ขนาดนั้นนะคือมันก็อึดแหละแต่ว่ามันไม่ได้ให้อึดได้พอสำหรับพวกแบบนักบินมัชเมลโล่จะใช้ skill ทันนะผมคือมันไม่ได้ให้อึดได้พอเท่ากับขวดเลือดใหญ่หนึ่งขวดอะสัตว์เลี้ยงมันจะให้ได้ประมาณแบบครั้งสองครั้งประมาณ สองถึงสาม ครั้งไม่เกินนี้นะผมสำหรับผลัดสองนะในจังหวะนี้ก็เลยเป็นผลที่ทำไมถึงใช้เป็นแมจากวานะผมเพราะว่าแมจากวาเนี่ยสัตว์เลี้ยงให้เลือดได้ประมาณสองครั้งก็ skill ทันละมันก็ถือว่าค่อนข้างจังหวะดีนั่นเองเนาะโอเคซึ่งนั่นแหละเนาะแต้มมันก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของมันเนาะอ่ะโอเคก็จบที่เจ็ดเจ็ดหกนะอืมก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานตัวเก่าอย่างที่บอกไปเนาะแต้มก็พอๆกับนางฟ้าทะเลเลยเนาะ โอเคมาต่อกันที่ตัวที่ห้ากันเนาะก็จะเป็นคุณปู่พันปีหรือต้นไม้พันปีนั่นเองเนาะหรือที่หลายคนก็เรียกหลวงปู่อะไรเงี้ยเออแล้วแต่จะเรียกกันก็แล้วกันเออบางทีผมก็เรียกต้นไม้บางทีผมก็เรียกหลวงปู่ตามชาวบ้านเขาก็มีเนาะก็สำหรับต้นไม้พันปีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มาในยุคที่คุกกี้รันน่าจะเรียกได้ว่ายุคมืดขั้นสุดอีก patch หนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามาใน patch ที่มีเรื่องของการปรับระบบส่วนผสมใหม่นะไอระบบ candy ของตัวคุกกี้อ่ะซึ่งตอนนั้นอะระบบผสมก็คือเป็นแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นอะวิธีการหาส่วนผสมจะยากกว่านี้เยอะนะพวกอ่าผลึกทองผลึกรุ้งอะไรเงี้ยจะไม่ได้หาซื้อได้ตลอดเหมือนตอนสมัยนี้นะสมัยนั้นคือยังค่อนข้างที่จะหายากมากนะมันก็เลยเป็นผลที่ตอนนั้นนี่คือดราม่าหนักค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะสำหรับตัวของ candy ต้นไม้พันปีเพราะว่า candy Legendary ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของระบบส่วนผสมใหม่ด้วยเนาะเพราะว่าการผสม candy Legendary เนี่ยมันต้องใช้ไอ้ผลึก S อะอืมไอ้ผลึกตัวดีอะ สูงถึงสามสิบหกอันเนาะเออสามสิบสองหรือสามสิบหกเนี่ยแหละ ซึ่งใช้เยอะมากนะผมยังไม่รวมกับวัตถุดิบตัวคุกกี้ใช้เก้าอันไอ้วัตถุดิบคุกกี้อ่ะมัน drop ยากอยู่แล้วปกติแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเขาโละส่วนผสมทิ้งทั้งหมดกลายเอาไปย่อยเป็นผงแทนเออตอนนั้นเอาเอาวัตถุดิบเก่าเราไปย่อยเป็นผง แล้วก็บวกกับการหาวัตถุดิบที่ยากขึ้นเยอะนะผมก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ย เหมือนแบบเหมือนลงระเบิดอ่ะเออเหมือนลงบอมลูกใหญ่อ่ะอารมณ์เหมือนสหรัฐทิ้งระเบิดลงนางาซากิอ่ะ <laughs> เอออารมณ์นั้นเลยนะคือแบบตอนนั้นคือปรี๊ดแตกกันทุกเซิร์ฟเลยคือแบบคนเลิกเล่นกันไปเยอะมากนะผมตอนที่ candy ต้นไม้เข้าแล้วตอนนั้นนี่เรียกได้ว่าเป็นช่วงแจ็คพอตพอดีนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ช่องเราเพิ่งแบบเริ่มทำคลิปได้ประมาณ สองสาม เดือนเองนะผมเปล่าวะเออประมาณนั้นประมาณ สามสี่ เดือนประมาณนั้นก็คือคลิปช่องเราเพิ่งโตเพิ่งเริ่มโตไปได้แค่แป๊บเดียวเองเนาะก็มี patch นี้เข้ามาซึ่งก็เรียกได้ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนั้นนี่คือผมทำคลิปแบบบ่น patch ด้วยเออคือปกติผมไม่ค่อยบ่นเลยนะอ่ะถ้าใครตามมาจนถึงตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าผมแทบไม่ค่อยบ่นเลยเลยขนาดไอตอนก่อนหน้าเนี้ยเดือนก่อนไอเรื่องระบบ candy อ่ะ ผมก็ถือว่าผมบ่นน้อยมากเลยนะก็คือ ทำเป็นแบบคลิปบ่นแบบสั้นๆในตัวของปลายคลิปตอนที่รีวิวยุคกว่าไปถูกไหมล่ะแต่ว่า patch ไอตัวต้นไม้พันปีเนี่ยผมถึงขั้นต้องทำคลิปแยกอ่ะ <laughs> เออคิดสภาพแล้วกันว่าอาการมันหนักขนาดไหนนะนะตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สร้างดราม่าหนักมากนะนะตอนนั้น พอๆกับไพ่ผู้พิทักษ์เลยแหละเออแล้วมาปีเดียวกันด้วยปะไอระบบไพ่ผู้พิทักษ์อ่ะ <laughs> เออน่าจะมาไล่ๆเลี่ยกันนะไม่ได้ปีเดียวกันปะน่าจะไล่เลี่ยเลี่ยกันไพ่พิทักษ์น่าจะมาก่อนประมาณปีหนึ่งมั้งผมก็จำไม่ได้ละก็นั่นแหละไพ่ผู้พิทักษ์ก็คือมาแบบประมาณ สามสี่ ปีแล้วปัจจุบันก็ยังเป็นตำนานอยู่เนาะแล้วก็ระบบผสมใหม่ของต้นไม้พันปีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานเหมือนกันก็เรียกได้ว่า หลวงปู่แกที่มันดราม่าหนักด้วยอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นเรื่องของแบบคือปู่แกมันเป็นตัวที่น่าจะเป็น legend ตัวสุดท้ายเลยมั้งที่ยังไม่ได้ candy นะตอนนั้นเนาะซึ่งเป็น legend แบบยุคเก่าเลยอะเออที่ยังไม่ได้ candy นะตอนนั้นมันเลยทำให้แบบพอมันมาพร้อมกับ candy แล้วมาพร้อมกับระบบใหม่ดราม่ามันก็เลยยิ่งแตกเข้าไปอีกเนาะเพราะว่าแบบหายากกว่าเดิมแบบร้อยเท่าเลยเออในการหาส่วนผสมนะตอนนั้นตอนนี้ก็ยังหายากอยู่แต่แค่ตอนนั้นอะคิดสภาพว่าหายากกว่านี้ประมาณร้อยเท่าได้นะ <laughs> เออตอนนั้นนี่คือแบบไม่มีไม่ยังไม่มีร้านค้าอัญมณีได้มั้งหรือมีแล้ววะนั่นยังไม่มีใช่ร้านค้าอัญมณีเพิ่งมาตอน patch บูสลัดเองใช่อ่าต้นไม้ยังไม่มาระบบตอนนั้นยังไม่มีระบบร้านค้าอัญมณีนะตอนนั้นคือส่วนผสมหายากมากวัตถุดิบ S คือแทบจะต้องเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะหานะเออตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าหนักๆไปนะ ซึ่งนั่นแหละเนาะปัจจุบันในการหาวัตถุดิบตอนนี้ก็ถือว่ายากกว่าเมื่อก่อนเยอะเนาะคือถ้าเป็นสมัยก่อนหน้านู้นอะ เราแค่แบบวิ่งฟาร์มในเกมเราก็ได้ถุงผสมวัตถุดิบมากันเต็มไปหมดละตอนนั้นนี่คือแบบมีวัตถุดิบเต็มคลังกันเลยแต่เดี๋ยวนี้นี่ก็คือแบบ ล่อยหลอกันไปเยอะแล้วนะเออล่าสุดผมก็ไอระบบตั๋วพร candy พิเศษล่าสุดด้วยก็นั่นแหละ <laughs> ก็เรียกได้ว่าล่อยหลอกันไปเยอะนะฮะอ่ะโอเคก็ปิดท้ายไปที่เจ็ดแปดเก้านมเออก็ถือว่าปู่พันปีก็ถ้าเทียบกับพวกตัวมาตรฐานเก่าๆก็ถือว่าแต้มดูดีอยู่นะอืม โอเค เรามาปิดท้ายกันที่แม่มดแห่งความมืดกันเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใครหวังบ้าง <laughs> ไม่น่ามีใครหวังกับน้องหรอกมั้งเออเพราะว่า buff ล่าสุดนี่ก็คือ buff มาตอนสมัยไอ้นี่ปะไอ้ช่วงแบบมาสเตอร์แลนด์เข้าใหม่ๆเลยมั้งเออก็มาสเตอร์แลนด์ตอนนั้นเข้ามาพร้อมกับไอ้ patch ไอ้ตัวน้องหัวหอมกับไอ้ตัวทัฟเฟิลมั้งเออหลัง patch นางฟ้าทะเลได้ patch หนึ่งแล้วก็ผ่านมาประมาณแบบ ไม่กี่ patch อะเออก็มี buff นักธนูแล้วก็ตามด้วยตัวของน้องไอตัว แม่มดเนี่ยแหละซึ่ง patch รู้สึกจะมาตอนช่วงเมษามั้งมาตอนมะเฟืองมาพอดีอะเออก็คือนานมากแล้วสำหรับตัวของแม่มดเนาะมะเฟืองก็เพิ่ง buff ไปเนาะล่าสุดก็แม่มดเนี่ยเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนมันเคยอึดกว่านี้นะเออคือตัวมันเองอะเมื่อก่อนการฟื้นเลือดมันจะเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้เขา nerf ไปเพราะว่าเขาจะเอาไปใส่ในตัวของสัตว์เลี้ยงที่ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้ slow เดนด้วยซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ slow เดนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่พอให้พวกแบบพายหรือวิปปิ้งใช้ skill ท้ายทันนะเพราะว่าสิบสองน้อยไปนะขนาดสิบสามยังต้องยื้อเสี่ยงแบบเอาเอาเป็นเอาตายเลยสิบสองก็คือไม่ไหวนะผมก็เลยใช้เป็นผัดสองยุคกว่าแทนนะอืมสำหรับเซตนี้เนาะก็แม่มดเนี่ยเอาจริงๆถือว่าเป็นตัวที่ base แต้มค่อนข้างจะมาช้านะคือมันจะไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่แบบตัวอื่นอะ skill คือได้แต้มถูกไหมแต่ว่าแม่มดเนี่ยการใช้ skill มันคือการเด้งเลือดเนาะเนี่ยอย่างที่เห็นว่าตอนมันเรียกมือแห่งความมืด skill อะไรของมันออกมาเนี่ยมันจะเด้งเลือดเนาะซึ่งมันก็เลยเป็นตัวที่ skill แต้มจะมาช้านิดนึงเพราะว่าแต้มหลักๆเนี่ยมันจะมาสองอย่างก็คือมาจากไอ้วงเวทเนาะว่าวงเวทก็คือมาจากไอ้ตัวไอ้หลอดสีฟ้านะเออไอ้หลอดฟ้าเต็มมันก็จะเรียกวงเวทออกมาหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็พอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งอย่างที่สองก็คือมันจะมาจากไอตัว stand ไอ stand เนี่ยคือ candy นะไอตัวอสูรเค้กอะไรของมันเนี่ยแหละมันก็จะทำการไอใช้หอกเนี่ยทิ่มออกมาแล้วก็ผลิตเยลลี่เนาะ ซึ่งแต้มมันจะมาจากสองอย่างนี้ดังนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่แต้มจะช้ากว่าชาวบ้านนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัวที่อึดไงนะตอนนั้นมันก็เลยถือว่าเป็นตัวที่โหดมากแต่ว่าแม่มดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าผ่านได้ไปได้ประมาณ patch สอง patch เองมั้งก็มีอะโลเวล่ามาตบแล้วด้วยผมแถมตบแบบตบไม่เห็นฝุ่นเลยนะ <laughs> คือแบบอยู่ๆก็มาตบเลยอะแบบแม่มดคือเสียชื่อ legend มากนะตอนนั้นเนาะเรียกได้ว่าโหดได้แป๊บเดียวก็มีตัว epic มาตบแล้วแถมตอนนั้นนี่เป็น combo epic ล้วนเลยนะเพราะว่าเป็นอะโลเวล่าผัดพริกหยวกเนี่ย <laughs> เออก็เรียกได้ว่าแม่มดนี่คือเป็นตัวที่แบบ กว่าจะโหดแถมโหดได้แป๊บเดียวก็โดนแกงซะและอะไรอย่างงี้นะฮะก็เป็นตัวที่ปั้นมาไม่ใช้ไม่คุ้มเลยแถมเป็นตัวที่อ่ะจริงๆเป็นตัวที่ผมแบบไอ้นี่ด้วยนะเป็นตัวที่ผมมาราธอนฟาร์ม candy เองด้วยนะเออคือตอนนั้นอย่างที่บอกไปในต้นไม้พันปีว่าก่อนหน้านี้ระบบการหาส่วนผสมมันจะง่ายกว่านี้นิดนึงเนาะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมก็เลยแบบอ่ะกัดฟันวิ่งหาดูเป็นตัวแรกและตัวเดียวที่ผมวิ่งฟาร์มเนาะ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ฟาร์มละ <laughs> ซื้อ candy เอา ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องไงเออก็เลยแบบไม่ได้รีบอะไรก็ฟาร์มฟาร์มฟรีไปเติมไปแพ็คเดียวเองมั้งแล้วที่เหลือก็ฟาร์มฟรีหมดเลยนะผมก็นั่นแหละพอโดนแบบอยู่ได้ประมาณใช้เวลาประมาณเดือนนึงอะกว่าจะหาจนตันปรากฏว่าอยู่ไปได้อีกแค่ประมาณเดือนเดียวโดนตบเละก็เลยกลายเป็นว่าเออช่างแม่งละ <laughs> รู้สึกรู้สึกกำหมัดนิดนิดนิดหน่อยหน่อยหลังจากการที่แบบโดนตบอย่างรวดเร็วนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ตบยับขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็นั่นแหละเนาะมันก็น่าเสียใจที่แบบอยู่มาได้แค่ประมาณเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยก็โดน legend ไม่โดน legend ด้วยซ้ำโดน epic เทียบรัศมีด้วยเนาะมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นตราบาปประจำตัวแม่มดไปนะเออซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเป็น legend ที่น่าจะกากที่สุดในบรรดา legend ทั้งหมดนะตอนนี้แล้วเนาะคือ legend ตัวอื่นยังเห็นทรงแต้มบ้างนิดๆหน่อยๆนะขนาดนางฟ้าทะเลผมยังรู้สึกว่ามันโหด หรือต้นไม้พันปีผมยังรู้สึกว่ามันยังแบบมีทรงโหดอะแต่นี้คือแบบแต้มน้อยมากนะผมก็นั่นแหละเนาะเออตัวมันเป็นตัวที่ไม่เคยได้ buff เลยนะตั้งแต่ตอนมันได้ candy มาเนาะก็ไม่แปลกอะไรนะที่แต้มมันจะน้อยกว่าชาวบ้านเนาะอ่าโอเคก็จบที่หกเก้าสิบเห็นไหมไม่ถึงเจ็ดร้อยได้ซ้ำเนาะอ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรวมเซต Legendary ในด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดเนาะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย